เพ,พื่นนอนๆนกข้างในนุ่ก็สวยนะคะเพื่อนๆข้างในนุ่ก็สวยสวยนกหนูนะคะได้กระลอกกระแตได้กินกันนะคะแอปเปลิลลูกเล็กๆนะคะคนก็กินได้นะคะเพ,พื่อนๆอบเปรี้ยวหวานทำพิกเกลือรงคิปก็ทำคลิปโชว์เพื่อนๆลังนกก็มีลังนกลังหนูก็มีนะคะเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนโอ้ยเหลืองไปหมดเลยว่านีเห็นไหมเขาก็มาเอาเก็บภาพเหมือนเราเลยนะคะมีหนุ่มน้อยวัยละอ่อนเนะี่ยไม่อยากไปถ่ายเขานะก็เดินมาใกล้ๆก็มาเก็บภาพซิลังนกก็มีโอ้ยลังนกลังหนูก็มีนะคะเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนโอ้ยเหลืองไปหมดเลยผมคิดน่าจะมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะก็จะเห็นความ สวยงามมากกว่านี้แล้วนี่มันก็ร่วงหมดแล้วนะจ๊ะบางต้นก็ไม่เหลือแล็ๆเลย,เลย,ยนะหนุ่มน้อยไวละอ่อนก็เป็นช่งางภาพนะต้งคิดน่าจะเดินหลบไปนะครับเพราะว่ามีคนเดินเข้ามาตรงคิด่อยในที่อยู่ของเขานะคะ่อเพื่อนๆนี่เพื่อนๆดอกไม้ใบไม้ะคระับเป็นสีเหลืองแล้วไกลหล่นแล้วนะพาเพื่อนๆชมป่านะคะชมสวนสาธารณะ ที่มีใบไม้กำลังร่วงลรยลงไปด้วยการเวลานั่นเองนะคะเวลาเปลี่ยนไปเหมือนนาฬิกาเสี้เรื่องเรืองรองเราเห็นลูกแอปเปิลอีกแล้วตาก็สอดสายหาลูกแอปเปิลนะจ๊ะเพราะในนี้ก็จะมีลูกแอปเปลิลต้นแอปเปิลให้เราได้ไว้ใหออ้สัตว์ปีกสัตว์นกนี่คะ่ะแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเ,เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะเพื่อนๆก็จะชม มีแต่ป่าสีเหลืองนะคะนี่นะะเดินเข้าไปในนี้ก็เป็นไม่ใช่ป่าดงดิบนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะเพื่อนๆม้าเนี่ยเพื่อนๆก็บอกโอ้ยสงคิดทําอะไรเนี่ยคิดจะพาเดินไปนะคะเดินเข้าชมป่าไม้สีเหลืองมาชมเป็น อ๋อดงป่าสีเหลืองนะคะในสวนสาธารณะนะคะเรียกกัน,นะค่ะเขาก็จับตัวกันเพื่อจะบินไปน้อยสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเรื่องอลามเป็นสีทองหมดเลยนะคะเพื่อน,นสีเหลืองไปหมดเสียงนกห่านนะจ๊ะเขาร้องที่ฤดูไม้ใบไม้ร่วงนะคะนี่เลยค่ะมันเพื่อนใบสีแดงก็มีนะคะเราก็จะพาเพื่อนๆเดินไปเลยนี่ ะะชมสวนสาธารณะที่มีใบไม้กำลงังร่วงลรยลงไปด้วยการเวลานั่นเองนะคะเวลาเปลี่ยนไปเหมือนนาริกต้นแอปเปิ้ลให้เราได้ไว้ให้สัตว์ปีกถัดมกัะชมสวนสาธารณะที่มีใบไม้กำลังร่วงลรยลงไปด้วยการเวลานั่นเองนะคะเวลาเปลี่ยนไปเหมือนนาริกต้นแอปเปิ้ลให้เราได้ไว้ให้สัตว์ปีกตัด กเพื่อนก็าร้องเรียกกัน,นะครับคนนี้น่าจะเดินหลงมานะคะหลงมาคนเดียวคิดขอไปก่อนแล้วค่ะนั่นไงฮะหอยหลังนะคะเพื่อนธรรมาชาตินะคะสวยงามเมื่อก่อนก็จะเป็นป่าสีเขียวนะคะตอนนี้สงคิดก็พาเพื่อนเป็นที่เอ,เอที่เดินได้หมดเลยนะคะเพื่อน,นะะเดินเข้าไปในนี้กนู่นเห็นไหมเขาก็มาเอาเก็บภาพเหมือนเราเลยนะคะ มีหนุ่มน้อยไว้ละอ่อนเนี่ยไม่อยากไปถ่ายก็นนะ,ะเดินมาใกล้ๆก็มาเก็บผ้าซืนี่เลยนะเชิญออกมาผ่านสะพานแล้วครับเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณในการรับชมคลิปค่ะเรื่องเสีเรื่องเรืองรองเราเห็นลูกแอปเปิลอีกแล้วตาก็สอดสายหาลูกแอปเปิ้ลนะจ๊ะเพราะในนี้ก็จะมีลูกแอปเปิลนะคะมชมะสวนสาธารณะ ที่มีใบไม้กำลังร่วงลรยลงไปด้วยการเวลานั่นเองนะคะเวลาเปลี่ยนไปเหมือนนาริกาน,นะคะชมสวนสาธารณะที่มีใบไม้กำลังร่วงลรยลงไปด้วยการเวลานั่นเองนะคะเวลาเปลี่ยนไปเหมือนนาริกาโอ้ยมีแต่สวยๆนะคะสมคิดไม่รู้จะไปเลือกเจาะเอามุมไหนให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะคะรังการตาไปหมดเลยนะ,ะเราแพนกล้องเอากล้วต้นแอปเปิลให้เราได้ ไว้ให้สัตว์ปีกถัดนอ<ม>้อมาชมเป็นองป่าสีเหลืองนะคะในสวนสาธารณะนะคะนี่เลยเชิญอ,ออกมาผ่านสะพานแล้วะครับเพื่อนแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณในการรับชมคลิปค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆไม่ใช่มีแต่สีเหลืองนะคะสีแดงก็มีเป็นใบสีดแดงๆนะเพื่อนธรรมชาติเนะี่ยใบสิันก็ได้ยินเสียงผู้คนะ ก็ยังมีนะคะนั่นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะเพื่อนๆคิดจะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยนะคะก็มีรถจอดอยู่ตลอดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะเพื่อนๆก็จะชมมีแต่ป่าสีเหลืองนะคะนี่นะคะเดินเข้าไปในนี้ก็ไปต่อไปก็จะชมแต่ลิปสโน่นะคะหน้าดอกไม้ก็ชมแต่ดอกไม้จนเบื่อเลยคะเพื่อนๆหน้าใบไม้ร่วงก็มีแต่ดอกไม้ไม่ใช่ป่าดงดิบนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะเพื่อนๆต่อไปก็จะชมกะคลิปสนโนนะคะหน้าดอกไม้ก็ชมแต่ดอกไม้จนเบื่อเลยนะคะเพื่อนๆหน้าใบไม้ร่วงก็มีแต่ดอกไม้สักหน่อยะคะเพื่อนๆเรื่องอลามเป็นสีทองหมดเลยนะคะเพื่อนๆสีเหลืองไปหมดเสียงนกห,าหน่านนะจ๊ะเขาร้องเรก คิจะพาเดินป้ายนะคะเดินเข้าชมป่าไม้สีเหลือผงคิดน่าจะมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะก็จะเห็นความสวยงามมากกว่านี้แล้วนี่ก็ร่วงหมดแล้วนะจ๊ะบางต้นก็ไม่เหลือเล้วๆนะเพื่อเห็นไหมเขาก็มาเอาเก็บภาพเหมือนเราเลยนะคะมีหนุ่มน้อยวัยละอ่อนเนะ,ะไม่อยากไปถ่ายก็นนะะเดินมาใกล้ๆก็มาเก็บภาพสวยน้อยสักหน่อยนะคะัเพื่อน เรืองอลามเป็นสีทองหมดเลยนะคะเพื่อนๆสีเรลืองก็หมดเสียงนกห่านนะจ๊ะเขาร้องเรียอาจจะเอาเวียนๆหัวมั่งก็ขออาภาัยนะคะเพื่อนๆขออภัยนะ,ะตรงนี้เราก็จะเดินไปรอบๆนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆมีแต่สวยๆนะคะสมคิดไม่รู้จะไปเลือกเจาะเอามุมไหนให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะคะรางการตาไปหมดเลยะคะะเราแพนกล้องเอาก็แล้ว เห็นไหมคะพเพื่อนๆไม่ใช่มีแต่สีเหลืองนะคะสีแดงก็มีเป็นใบสีดแดงแนะพเพื่อนๆธรรมชาตินะ,ะเนี่ยใบยสิก็ได้ยินเสียงผู้คน,นะคะก็ยังมีนะคะนั่นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะพเพื่อนๆคิดจะพาพเพื่อนๆเดินไปเรื่อยนะคะก็มีรถจอดอยู่ตลอดนะคะพเพื่อนๆงกหนูนะคะได้กระลอกกระแตได้กินกันนะคะแอปเปิลลูกเล็กๆนะคะคนก็กินได้นะคะพเพื่อนๆ ออกเปรี้ยวหวานทำพริกเกลือตรงคิดก็ทำคลิปโชว์เพื่อนๆนหนุ่มน้อยไว้ละอ่อนก็เป็นช่างภาพนะตรงคิดน่าจะเดินหลบไปนะครับเพราะว่ามีคนเดินเข้ามาตรงคิดนี่ยก็จะไปจลกับสะพานอีกที่หนึ่งเขาก็ออกหาไปออกไปหาอีกที่หนึ่งได้นะครับก็เขาก็ทำที่ไว้ดูค่ทางเดินเขาก็ทำต้นแอปเปิ้ลให้เราได้ไว้ให้สัตว์ปีกตัดนกต้นแอปเปิ้ลให้เราได้ ไว้ให้สัตว์ปีกตัดนกเป็นคอนกรีตให้เราเดินนะคะเขาเรียกอะไรบ้านเราเรียกตัวหนอนได้ป่ะนะคะนี่เห็นไหมก็มาทะลุสะพานนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเดินอยู่ในป่าดงดิบนะคะนี่เป็นที่เป็นคอนกรีตให้เราเดินนะคะเขาเรียกอะไรบ้านเราเรียกตัวหนอนได้ป่ะนะคะนี่เห็นไหมก็มาทะลุสะพานนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเดินอยู่ในป่าดงดิบนะคะนี่เป็นที่อาจจะเอาเวียนๆหัวมั่งก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆขออภัยนะคะ งนี้เราก็จะเดินไปรอบรอบนี่ก่อนนะคะเพื่อนๆน,นี่เลยเชิญออกมาผ่านสะพานแล้วนะครับเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณในการรับชมคลิปค่ะหนูนะคะได้กระลอกกระแตได้กินกันนะคะแอปเปิลลูกเล็กๆนะคะคนก็กินได้นะคะัเพื่อนๆออกเปรี้ยวหวานทำพิซซ่เกลือต้องคิปก็ทําคลิปโชว์เพื่อนๆนี่ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะัเนะะะะพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะเพื่อนๆก็จะชม มีแต่ป่าสีเหลืองนะคะนี่นะคะเดินเข้าไปในนี้ก็ได้เลยคะเพื่อนเพื่อนก็บอกโอ้ยสมคิดทําอะไรเนี่ยต้นแอปเปิ้ลให้เราได้ไว้ให้สัตว์ปีกถัดนถมันก็ได้ยินเสียงผู้คนะก็ยังมีนะคะนั่นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะเพื่อนเพื่นอนสมคิดจะพาเพื่อนเพื่อนเดินไปเรื่อยนะคะก็มีรถจอดอยู่ตลอดนะคะเพื่อนเพื่นอนต้นแอปเปิ้ลให้เราได้ไว้ให้สัตว์ปีกถัด นกที่ดูดูไม้ใบไม้ร่วงนะคะนี่เลยค่ะ,ะเพื่อนใบสีแดงก็มีนะคะเราก็จะพาเพ,เพื่อนเดินไปเลยนี่ไม่ใช่ป่าดงดิบนะคะเพื่อนๆเ,เพราะว่าเขาจะาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะเพื่อนนะเพื่อน,น,นเห็นไหมเขาก็มาเ,าเก็บภาพเหมือนเราเลยนะคะมีหนุ่มน้อยวัยละอ่อนเนี่ยไม่อยากไปถ่ายก็นนะะเดินมาใกล้ๆ มาเก็บผ้าซื้อต้อนแอปเปิ้ลให้เราได้ไว้ให้สัตว์ปีกถัด